มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า
ค่ะอยู่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าเก้าค่ะ อยู่กับพี่เพชรมณีพอหลักบุญนะคะจะมีคิวชกนะคะมวยรอบอีซูซุนะคะวันสิบวันที่สิบเมษายนนี้ค่ะไฟนี้เนี่ยจะเป็นการอ่า
ตัดเชือก
ตัดเชือกด้วยเนาะเจอกับทางด้านเพชรธงชัย ที บี เอ็ม ยิมนะคะโอเคเดี๋ยววันนี้จะมาพูดคุยมามอยนะคะสวัสดีค่ะพี่นับเท่าไหร่ค่ะ
ครับเพชรมณี ภ.หลักบุญครับ
ค่ะปีนี้อายุเท่าไหร่ละคะ
ปีนี้ยี่สิบสองครับ
สองเป็นคนจังหวัดไหน
อืมอุบลครับ
อุบลราชธานี
ใช่ครับ
ไฟนี้จะกลับ
เพชรธงชัยครับ
เป็นไงเคยเจอมาไหม
ยังครับยังไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอไฟล่าสุดเราชกมาเนี่ยที่เราเข้ามาเนี่ยเราเจอกับใครบ้างเราเจอใครมา
ชนะใครบ้างครับ
ก็ชนะธีรเดชครับแล้วก็เอ็กต้าแล้วก็ไอ้ก้องธรณีครับ
อ๋อนี่คือสามสามไฟล์แล้ว
ใช่ครับ
มารอบนี้เป็นรอบชิงอ่ารอบตัดเชือก
ใช่ครับ
ไปเจอกับเพชรธงชัย ที บี เอ็ม ยิมเป็นไงเราเคยเจอกันมาไหมไม่เคยเจอ
ใช่ครับ ไม่เคยครับ
เราเขาเป็นมวยไง
ก็ฝีมือครับเตะซ้ายตีหน้าครับ
เขาก็ได้ใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ใช่ครับเขาก็ได้เขาครบเครื่องครับ
ครบเครื่องเลย
แล้วเราเราไปเรา
เราเป็นมวยไงเรามีการวางแผนไปแก้ไงไฟนี้
ผมก็ ตามสไตล์ครับเดินครับไปเรื่อยครับหัวดุดครับ
หัวหลุด <laughs> นี่คือ นี่คือสไตล์เราเลยใช่ไหม
ครับ
เหมือนทุกไฟที่ผ่านมาอ่ะระยะเวลาในการฟิตซ้อมซ้อมนานไหมคะ
โอ้ซ้อมนานครับไฟต์นี้ซ้อมมาสองเดือนครับ
สองเดือนเพราะตั้งแต่ชนะมาก็คือทำร่างกายซ้อมมาตลอดเลย
ใช่ครับใช่ครับครับ
คือเร่งอัดมาตลอดเลยใช่ไหมเพราะมันเป็นไฟต์สำคัญด้วยรอบนี้
ใช่ครับ
ก่อนจะชกนี่วันนี้ก็วันอังคารตอนนี้ร่างกายเราประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้ครับ
ครับ ครับ
ร่างกายดีมาก
ก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
เก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เหลืออีกสามสี่วันก็ครบร้อย
ครับ
พอดี
เปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ใช่
เกินร้อยไหม
ก็เต็มร้อยครับเต็มเต็มร้อยนั่นนะครับครับผม
เต็มร้อย คู่ปล้ำคู่ซ้อมมีใครบ้างคะไฟนี้
ก็มีเนี่ยครับพี่อีทีลำน้ำมูลครับเพชรพะงันครับเนี่ยครับลุมลุมลุมครับ
อืม เป็นปั้มเลย
พี่ซุปเปอร์บอลด้วยครับ
อืมก็ช่วยกันเนาะ
ใช่ครับ
เป็นไงคาดหวังอะไรไหมไฟนี้
ก็คาดหวังมากครับครับก็ต้องชนะครับทำให้เต็มที่ครับครับผมครับ
เต็มที่ เราคิดว่าเกมการชกเดี๋ยวจะออกมาเป็นแบบไหน
ก็น่าจะสนุกครับ
สนุกใช่ไหม
พลิกไปพลิกมาแน่นอนครับ
ก่อนชกนี่พี่มีอาชีพล่วงหน้าไหมทาง
ก็น่าจะมีครับแต่ยังยังไม่ยังไม่เอ่อแน่นอนครับแต่แต่น่าจะมีแน่นอน
ยังไม่แน่นอน
จะมี
ครับ
มีอยู่แล้วขอให้ชนะเฉยๆ
ใช่ครับใช่ครับ
ขอชนะแค่นั้นพอ
ครับ
ไฟนี้ชกน้ำหนักพิกัดเท่าไหร่คะ
ร้อยสามสิบแปดครับ
เป็นไงเป็นน้ำหนักที่เราชกเลยใช่ไหม
ถามว่าก็กลางวันครับก็เท่านี้ครับตอน
อืม
แต่กลางคืนก็สามห้าก็ได้ครับ
อ๋อ
น้องไปปล่อยนี่รวมๆแล้วทำประมาณกี่โลได้ไฟ
ก็ ห้าหกโลครับ
หกโล
ห้าโลเราทำเยอะสุดกี่โลในชีวิตเลย
แปดโลครับ
แปดโล
แปดโล
ครับ
ถือว่าห้าโลก็ชิวๆนะ
ชิวๆสบายสบายเลยไม่น่าไม่น่าจะมีปัญหาเนาะ
ใช่ ไม่สบายครับ ไม่มีครับ
ความมั่นใจไป
ความมั่นใจไฟนี้
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนอะเพราะว่าเราเป็นรอบ
ครับผม
จะตัดตัดเชือกแล้วว่าอีกรอบนึงก็คือแบบจะได้ สำเร็จแล้ว
ใช่ครับ
ก็ความมั่นใจคือร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพชรธงชัยนี่ ที่น่ากลัวที่สุดคืออะไรครับเพชรมณีคิดว่า
ก็มีตีนซ้ายนะครับตีนซ้าย
อืม
ซ้ายเราก็วางเกมวางแผนไปเก็บตีนซ้ายแล้วก็เดินหัวหลุด
ใช่ครับ ครับ <laughs>
กังวลอะไรไหมอะกดดันไหมว่ารอบนี้มันรอบแบบชิงแล้วอะ
ก็ถามว่ากดดันไหมก็กดดันอยู่นะครับแต่ก็
กดดันอยู่เนาะ
ก็ต้อง
ตามไปทำเกมเนาะไฟต่อไฟที่เราได้
ใช่ใช่ครับ
รับเป้าหมายมา
ใช่ครับ
อืมโอเคสุดท้ายนี้อยากฝากอะไรถึง
เพชรธงชัย
เพชรธงชัยหน่อย
ก็อยากให้มาสู้กันเต็มที่ครับไม่ต้องหนีเยอะครับมาแลกกันเลยครับครับผม
มีเยอะมาแลกกันเลยเนาะ
ครับ
โอเคฝากอะไรถึงแฟนคลับ เอฟ ซี หน่อยค่ะ
ครับก็ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับก็ช่วยติดตามเป็นกำลังใจครับก็ทำหน้าที่เต็มที่ทุกไฟต์ครับครับผม
โอเค
พูดพูดเป็นภาษาอุบลหน่อยภาษาบ้านหน่อยให้แฟน
ภาษาวนหน่อย
ครับก็
คลับ
เต็มที่ครับพี่น้องชาวอุบลกับซอยเชียร์ครับต้องเข้ารอบชิงอะไรครับครับผม
โอเคอ่ะฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะรอบตัดเชือกแล้ววันที่สิบเมษายนนี้ค่ะฝากติดตามพี่เพชรมณีด้วยนะคะวันนี้ก็ขอให้พี่เพชรมณีโชคดีนะขอบคุณค่ะ